รถไฟขบวนธรรมดาที่ สองหกศูนย์ นะครับ วันนี้ทำขบวนโดยปู่ GEK นะครับ ขบวนที่ สองหกศูนย์ นะครับ เป็นรถนั่งธรรมดาทั้งขบวนนะครับ ต้นทางน้ำตกปลายทางธนบุรีนะครับ วันนี้ทำขบวนโดยปู่ GEK สี่ศูนย์สี่ห้า ครับ